น้องปลาครับตอนนี้เนี่ยเอ่อเรามีเมนูจริงๆทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเกือบสองร้อยเมนูอะค่ะ
เกือบสองร้อยเมนู
สองร้อยค่ะ
นี่คืออาหารทะเลอย่างเดียวไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะรวมค่ะก็จะมีมีหมูด้วย
รวม อ๋อยังมีอาหารพื้นๆด้วย
ยังมีหมูมีไก่อาหารพื้นๆใช่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเมนูเราเห็นแล้วก็คงจะหนีหนีไม่ออกเลยคงต้องขอสั่งอาหารทะเลไปก่อน
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับเพราะดูน่าทานมากมีทั้งกุ้งหอยปูปลาเลี้ยงมีผัดต่างๆด้วยดูลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับภัตตาคารจีน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่เมื่อกี้บอกไปขั้นต้นแล้วว่ารสชาติก็จะออกเป็นผสมผสานกันออกไทยๆด้วยใช่ไหมครับแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมกว่าสองร้อยเมนูเนี่ยไม่ได้มีแค่ของคาวนะของหวานด้วย
ค่ะ ออกไทยๆใช่ค่ะ ค่ะ
นะอยู่นี้ด้วยเลยนะครับแล้วนี่ครับตอนนี้เรามาถึงหน้าครัวแล้ว
ใช่
ครัวนี่เราเรียกว่าครัวเปิด
ค่ะ
ทำไมถึงโชว์ล่ะครับ
เอ่อด้วยความที่ว่าสาเหตุที่ว่าคือ
ต้องมีสาเหตุ
มันมันโปร่งด้วยหนึ่ง
ออกไปถึงตัวอาคาร
ตัวอาคารทำโปร่งด้วยหนึ่งแล้วก็สองก็คือเราไม่มีอะไรต้องปิดบัง
ครับ คือสามารถโชว์ให้เห็นเลย
ความสะอาดโชว์ให้เลยใช่แล้วบางทีลูกค้าชอบเข้ามาเลือกของเอง
อ๋อ ครับ เขามีด้วยนะครับ
ปูพวกปูพวกหอยพวกปลาพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเข้ามาเลือกเอง
อ๋อ ไม่เหมือนกับร้านอาหารทะเลบางที่คือเขาจะเลือกไว้ให้
วางไว้วางไว้อาจจะให้เลือก
แล้วก็ไม่รู้ว่าสดไม่สดอันนี้ลูกค้าเลือกเองได้
ใช่ ค่ะ ค่ะลูกค้าเลือกเอง
อ๋อโอเคครับไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วขออนุญาตเข้าไปบุกกรรมวิธีหัวปลาฮอตฮิตหน่อยนะครับ
ได้ ค่ะ ยินดีค่ะ
โอ้นี่แขวนอยู่นี่เลยนะน้องปลานี่เขาเรียกน้องปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นปลาจีนค่ะ
ปลาจีนนะครับ
ปลาจีนใช่ค่ะ
ทำทำไมครับทำไมเรียกปลาจีน
ปลาจีนจะเป็นปลาที่คนจีนชอบเอามาทำน้ำซุป
อ๋อ
แล้วมันมาจากเมืองจีนแต่มาเพาะพันธุ์ในเมืองไทยค่ะ
อย่าบอกนะว่านี่สั่งจากเมืองจีน
อ๋อเมืองไทยค่ะ
อ๋อมาเพาะแล้วเหรอครับ
มาเพาะแล้วค่ะในเมืองไทย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเราจะเอามาตอนเช้า
ทำไม อ๋อ
ค่ะ
ไม่มันทำไมไม่ใช้หัวปลาแบบประเภทปลากระพงปลาอะไรแต่ไม่อะไรที่นั่นปลาหรือว่าปลาจีนนี่คืออร่อย
คือปลาจีนเนื้อมันจะนุ่ม
ครับ
แล้วมันจะหวานกว่า
อืม
ใช่ค่ะแล้วมันจะเหมาะกับทำการทำน้ำซุปมากกว่า
อ๋อนี่เขาเอาเครื่องในออกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้และเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม หมายถึงว่านี่ทั้งทั้งต้มยำทั้งต้ม
นี่ค่ะ จืดต้มบ๊วยใช่ค่ะใช้อย่างเดียวกัน
จืดอะไรก็ใช้อย่างเดียวกันหมดเลย โอ้นะครับสดมากนะครับท่านผู้ชมปลานี่ตายังใสอยู่เลยนะครับอืมโอเค
ใช่ ค่ะ น้ำมันไม่สั่งก็ที่ร้านจะแบ่งครัวเป็นครัวครัวอย่างเช่น
นะ อันนี้อะไรครับ
แรกๆจะเป็นครัวทอดอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ครัวทอดอยู่ฝั่งนู้น
ใช่แล้วก็จะตามมาด้วยใช่ค่ะ
กระทะสามกระทะใหญ่นู่นนะครับอ่าแล้วถัดมา
จะเป็นครัวผัด
อันนี้ครัวผัด
ผัดทุกอย่างอะค่ะผัดหมี่ผัดออส่วนผัดหอยลาย
อ่าครับ อ่าอ่า
ผัดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อยู่ส่วนที่สอง
ครัวที่สองส่วนครัวนี้จะเป็นครัว อบ อบกับนึ่ง แล้วก็ผัดผงกะหรี่
ก็พวก กุ้งอบวุ้นเส้นห่านขาห่านอบอะไรเงี้ยก็ว่าไปอ่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะมีเป็นธรรมะจะเป็นครัวยำ
ครัวยำ
ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปครัวยำตรงนี้ก็จะเป็นครัวย่าง
อ๋อนี่เป็นครัวย่างก่อนด้วย
ด้านหน้าจะเป็นครัวย่างใช่จะมี
ย่างนี่พวกอะไรล่ะก็ปลาหมึก
หอยหอยเชลล์เผา
หอย อ๋อพวกสกาลอปอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับอ่านี่พวกนี้
หอยแครงเผาใช่ค่ะแล้วก็มีใช่
โอเค
ปู
อันนี้อันนี้อันนี้
ครัวยำ
ยำแล้วก็มาปิ้งย่างนะฮะอันนี้ย่างแล้ว
ยำ ค่ะปิ้งย่างใช่
อืม
แล้วจะตบด้วยครัวสุดท้ายครัวหม้อไฟ
สุดท้าย อ่าท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับทีเด็ดฮะ
ค่ะ
วันนี้แฟรนไชส์ได้ง่ายๆขออนุญาต ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วฮะ <laughs> จะมาขอดูกรรมวิธีเริ่มต้นหน่อยว่าสูตรที่เด็ดฮอตฮิตเนี่ยนะครับอร่อยบนโต๊ะเนี่ย เริ่มยังไงอ่านะครับขออนุญาตเลยนะครับ
แต่งั้นยังไงใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหัวหน้าแม่ครัวค่ะชื่อคุณยูนค่ะ
หัวหน้าเป็นคุณอะไรครับ คุณยูนนะครับแหมสวัสดีครับคุณยูนครับขออนุญาตเลยวันนี้มาบุกครับนะฮะเอ่อนี่แหละครับท่านผู้ชมขออนุญาตนิดนึงหม้อไฟอย่างเงี้ยแหละครับที่บอกว่าเริ่มต้น
ค่ะ
มีเท่าไหร่นะฮะ หม้อหม้อเดียว <laughs> สองสามหม้อ
มีสามสามสองสามหม้อค่ะ
สองสามหม้อวันนี้มีเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเกือบสองร้อยกว่าหม้อต่อสาขา
สองร้อยสองร้อยกว่าหม้อ อย่าประมาทไปนะครับ
ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเค
ค่ะ
ปกติเริ่มมาเนี่ยออเดอร์เข้ามาปุ๊บ
ออเดอร์เข้ามาใช่
สูตรเนี่ยจะอยู่ที่พี่ยูนเลย
ใช่ค่ะ จะอยู่ที่เด็กปรุง
ว่าไปเลยครับพี่ยูนเริ่มต้นเนี่ยครับอันนี้
ค่ะ คือใส่
เอาต้มจืดใช่ไหมคะ
ต้มจืด
อ่าเราเริ่มต้มจืดก่อนนะฮะต้มจืดก่อนนะอ่าโอเค
จะใส่ที่ที่เราจะใช้กะหล่ำปลีค่ะ เราจะไม่ใช้ผักกาดขาว
เพราะว่า
ความหวานของกะหล่ำมันจะมากกว่ามันจะมีมากกว่าผักกาด
ยังคงอยู่ อ๋อ เพราะบางเพราะผักบางตัวเนี่ย
มันมีรสชาติใช่
ความหวานก็อาจจะมีอ่าอะไรอะขมบ้าง นะฮะบางคนก็อาจจะแพ้กลิ่น
ติดบ้าง บ้าง
สดของผัก
ใช่ค่ะ
ครับเชิญเลยครับต่อไปได้เลยครับ
ค่ะต่อไปก็ตามด้วย ข่า
ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีข่าสดมีน้ำมะนาว
ค่ะป่น ก็แล้วแต่เพราะว่าเราจะเอ่อถ้าต้มยำต้มจืดต้มบ๊วยมันก็จะวางกันอยู่หมดเลยใช่ค่ะ
มี อ๋ออ๋ออันนี้ต้มจืดต้มอ๋ออ๋อก็แยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไปโอเค
น้ำปลานะ
ต้มจืดก็คงต้องมีนิดหน่อยนะครับให้เป็นเชื้อก่อน
ปลาค่ะ
เอาเอาหัว
เราก็ใส่เอ่อใส่หมดเลยค่ะ
เออต้มจืดนี่ยังไงครับเราเรามีเน้นไหมอันนี้อันนี้เป็นอะไรครับส่วนไหน
อันนี้ อันนี้เป็นปลาจีนค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนหู
นี่เป็นส่วนแก้มค่ะ
อันนี้แก้มใช่ค่ะ
อันนี้แก้ม แก้มนะฮะ
อันนี้แก้มอาใส่
อ๋อแก้มปลาจีนนะฮะอ่า
อันนี้หัว
อ๋อมีหัวด้านนี้
ค่ะ
อันนี้แก้มด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วต่อไป
อันนี้เป็นพื้นท้องค่ะท้อง
พื้นท้อง
นี่เป็นพุง
พุง
พุงเอ๊ะพื้นท้องกับพุงไม่เหมือนกันแล้วครับ
ไม่เหมือน
ใกล้เคียงค่ะอันนี้จะอยู่ตรงช่วงที่
อ๋อ
อันนี้มันจะอยู่ช่วงท้อง
มันมี เครื่องใน
แต่ท่านผู้ชมฮะเหมือนเหมือนเนื้อวัวเลยนะเหมือนที่ให้มีตรงนี้ทีโบนนี่สันนอกสันในเลยนะอันนี้อันนี้ก็คือพุงกับเนื้อท้องนะฮะถัดไป
<laughs> ค่ะ
นี่เนื้อค่ะ
อันนี้เนื้อเลยเนื้อจริงๆอยู่ส่วนไหนครับ
ใช่ค่ะ จะอยู่จากตรงตรงเนี้ยตรงถึงหางอะค่ะ
ครับ อ๋อคือจาก
จากข้างจาก
จากเนื้อพุงไปแล้วอ่ะ
ใช่จากพุงล่นลงไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จากพุงมาก็จะเป็นช่วงนี้
โอเค อ่าครับครับแล้วก็จะไปหางแหละ
ใช่ค่ะเราจะเรียกช่วงเนื้อ
โอเคอ่ะเชิญเลยครับพี่ยูน
ค่ะ
เราเลือก ส่วนของพุง
เราจะผสมค่ะถ้าลูกค้าไม่เจาะจงมา
นี่คือสูตรปกติเลย
ทุกใช่ก็จะมีแก้มมีหัวมีพุงมีท้องแล้วก็มีเนื้อรวม
ก็จะมีพุง อ๋อก็มีทุกส่วนแหละว่าง่าย
ใช่ค่ะยกเว้นว่าจะเจาะจงมาว่าจะเอาส่วนไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับบางทีแล้วหลายท่านจะสงสัยนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหม้อไฟหนึ่งหม้อเนี่ย
ค่ะ
เนื้อเยอะไหม
ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้ฮะเยอะฮะ
<laughs>
เยอะมากเลย นะฮะ
หม้อหนึ่งเราใส่ประมาณเจ็ดเจ็ดชิ้นค่ะเจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้น นะฮะไม่มีกักกันแล้วนะครับ
ไปก็เป็นประกอบ
นี่
อ๋อมีปลากรอบให้ด้วย
ประกอบ
นั่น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  ปลากรอบนี่เป็นปลาอะไรครับ
เป็นปลาวงค่ะ
ปลาวงนะฮะ
ใช่ค่ะเอามาทอด
ท่านผู้ชมก็ปลาวงที่ท่านทานบางทีบ้านบ้านเราก็ชอบทานกับข้าวต้มกันนะครับ
ข้าวต้ม
ก็เผือก
แต่ต้องทอดให้เป็นนะไม่งั้นไหม้นะฮะอ่ามีเผือกด้วย
<laughs> เผือก
อ่าครับผม
ก็เต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้อีก
ค่ะ
นี่ผมดูไปดูมาชักจะล้นหม้อแล้วนะฮะ
<laughs>
เต้าหู้นี่เป็นเต้าหู้
เป็นเต้าหู้ขาวค่ะ
เต้าหู้ขาวนะครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้ตามสูตรโบราณนะคะ
อ๋อนี่สูตรที่มา
ตามด้วยพริกไทยนะ
นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ขึ้นช่าย
ใช่
อืม อันนี้ก็ผสมกันไว้เลย
ใช่ค่ะทำแบบไม่สุก
ปรุงกันไว้เลย
แล้วก็ปรุงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ใส่น้ำซุป
ก็คือใส่น้ำซุปโอ้โห
ใส่น้ำซุปใส่ถ่าน
น้ำซุปก็จะเตรียมไว้ตามสูตรเหมือนกันนะครับเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยโอ้โหที่เห็นไฟแดงๆนั่นอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นั่นเป็นถ่านค่ะที่จะเตรียมกรอก
อ๋อใส่ไว้ในตัว
ตัวหม้อ
หม้อไฟอีกทีนึง
ใช่ค่ะคือคือตอนนี้มันยังไม่สุกใช่ไหมคะเราทำต้มดิบค่ะ
ครับครับครับ อ่าพอเราเติม
เราจะใส่น้ำซุป
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บปิดฝาละ
ค่ะปิดฝา
ปั๊บเข้าไปอย่างนี้
เราจะกรอกถ่าน
อ๋อนี่ใส่ถ่านได้เลย
ใส่ถ่านได้เลยแล้วเดี๋ยวเป่าอีกทีหนึ่งค่ะถ่านก็จะ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชม
ร้อนอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมดูนะครับเมื่อกี้นี้ไม่ใช่อยู่ๆมาเทกันข้างนอกนะมีกรวยซะด้วยนะใส่ใส่โอ้โห
ค่ะ ต้องรอ
นี่ถ่านต้องถ่านดีนะฮะไม่งั้นแตกนะครับ
ต้องเป็นเราใช้ถ่านธรรมชาติอะ
อ่านั่นสินะฮะ
ใช่
อ๋ออย่าบอกนะในเทอร์โบป่ะเนี่ย
เปิดเป่า
โอ้โห
แล้วเขาก็จะเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบุกท่านผู้ชมฮะ
ร้อน
นี่คือเครื่องเป่าเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเสียเวลา
ใช่
นะฮะ ให้ลุกไว้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าก็จะทำการคล้ายๆปรุงสุกไปด้วยเลยในตัว
ในตัวค่ะในตัว
โอ้ใช้เวลานานไหมครับ
มันจะใช้เวลาประมาณสองนาทีครึ่งที่เคยจับค่ะมันจะ
สองนาทีครึ่ง
คือไฟมันจะติดสุกคือถ้าเดี๋ยวมันจะไฟมันจะ drop ลงมาเราจะรู้แล้วว่ามันสุกแล้วหม้อมันจะสะเทือนเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะรู้ว่าหม้อนี้สุกแล้ว
โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยนะครับว่า เมื่อกี้กำลังจะถามต่อเหมือนกันว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าสุก
ค่ะ
อ๋อคุณปาบอกว่าเมื่อเป่าลมไปตอนนี้เนี่ยนะครับจะเห็นเปลวไฟพุ่งขึ้นมาจากข้างบน
ตัวไฟของถ่าน ค่ะ
แล้วก็ตั้งเวลาไว้อยู่ประมาณสักสองนาทีครึ่ง
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็จะสังเกตได้จากการที่เปลวไฟเนี่ยจะค่อยๆมอดลง
มอดลงใช่ค่ะ
นะครับนั่นหมายถึงว่าการทำงานของถ่านเนี่ยจะอยู่ตัวแล้วใช่ไหมครับแล้วข้างในก็จะถึงเวลาสุกพอดี
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับชิ้นปลาในการเราหั่นด้วย
อ่า
มันต้องมีมาตรฐานของมันไม่งั้นมันก็จะไม่สุก
ไม่งั้นมันก็จะไม่สุกทั่วกันทุกชิ้น
นะใช่ค่ะเข้าไปไม่ถึง
โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเทคนิคนะฮะที่จะบอกว่ามีเฉพาะที่หัวปลาช่องนนทรีเท่านั้นเลยนะครับ อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะฮะและคุณปานะครับไปนั่งคุยกันข้างนอกต่อนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าฮอตกับฮิตมีอะไรนะขอให้ทางหัวปลาช่องนนทรีช่วยนำไปให้ท่านผู้ชมชมบนโต๊ะหน่อยเดี๋ยวผมกับคุณปาจะไปขอชิมกันนิดหนึ่งนะครับสักครู่เลยครับ
เรา <laughs> ค่ะ
When it's over.
แหมมาถึงกันแล้วครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมน้องปาเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้ท่านผู้ชมครับที่อยู่กันหน้าหน้าผมนี่คือฮอตกับฮิต
อืมใช่
ไม่ไม่ใช่ชื่อเมนูนะครับฮอตกับฮิตคืออะไรผมตั้งเองอะไม่มีอะไรก็คือระหว่างต้มจืด
ค่ะ
นะครับกับต้มยำนะฮะสองอย่างนี่
ต้มยำ
อะไรขายดีสุดครับ
เอ่อถ้าเป็น
หรือพอๆกัน
พอๆกันค่ะใกล้เคียงแล้วแต่ลูกค้าชอบทานอย่างต้มจืดนี่ก็จะเราจะเรียกว่าต้นตำรับ
ครับ อันนี้ต้มจืดนี่ต้มตำรับ
ของเราอยู่แล้ว ใช่ค่ะต้มจืดจะเป็นต้นตำรับ
อืม แล้วต้มยำนี่มา
ต้มยำนี่มาแซงทางโค้งเอาณปัจจุบันอะไรประมาณ
แต่ก็ยังเป็นสูตรของคุณพ่อแม่อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นกันทำไมครับทำไมถึงมาบอกว่าแซงทางโค้ง
ใช่ค่ะ เอ่อคนอาจจะเป็นลูกกลุ่มลูกค้าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนจีนเยอะ
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีคนไทยที่เป็นไทยใช่เยอะขึ้น
เยอะขึ้น เยอะขึ้น อ๋อแล้วก็ชอบทานอะไรที่แซ่บๆหน่อย
ด้วยแล้วรสจัดใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะหันมาเป็นต้มยำ
ต้มยำนะครับแล้วท่านผู้ชมครับไม่ได้มีแค่สองเมนูนี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งอันก็คือต้มบ๊วย
กันมากขึ้น ค่ะมีต้มบ๊วยค่ะ
อันนั้นต้มบ๊วยเนื่องมาไงมาไงครับอันนั้น
ต้มบ๊วยจะอ่าคล้ายๆโตอ่าเขาเรียกว่าอะไรแปะซะ
อ๋อคล้ายๆแปะซะแต่มีน้ำเยอะหน่อย
อ่าใช่แต่เป็นซุปใช่ค่ะ
อ๋อท่านท่านท่านที่ชอบทานแปะซะอยู่แล้วนะฮะแล้วก็แต่อยากได้น้ำเยอะหน่อยก็ควรจะสั่งต้มบ๊วยไปนะครับแล้ว
ใช่ ใช่ ไม่เผ็ดมาก ค่ะ ต้มบ๊วยค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องถามต่อเลยว่าเมื่อกี้สูตรการ อะไร
ปรุง
การปรุงการทำเราเห็นหมดแล้ว
ค่ะ
ยอดของคนที่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยวันวันตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เอ่อถ้าตีเฉลี่ยของที่นี่จะอยู่ประมาณแสนกว่า
อ๋อนี่คือเปิดตั้งแต่กี่โมง
สิบเอ็ดโมงค่ะ
สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
ถึง
ถึงสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนี่ครัวปิดแล้ว
สี่ทุ่มประมาณปิดครัวใช่ค่ะ
อ๋อครัวปิดแล้วแต่ก็ยังนั่งอยู่
ใช่ค่ะ
ยังทานกันได้อยู่เพราะฉะนั้นใครมานะครับอย่าลืมนะฮะมาก่อนสี่ทุ่ม
<laughs>
แต่ที่นี่แปลกฮะ คนส่วนมากเลิกงานก็ดึกก็มี
ค่ะ
สองสามทุ่มยังเพิ่งทานข้าวเย็นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะชอบทานเนี่ยแหละหัวปลาช่องนทรีกันตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว มีอยู่อันหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ผมเคยเห็นและสังเกตมากที่สุดคือต้องร้อนตลอดเวลา
ใช่ค่ะหม้อมันจะ
ไม่งั้นจะไม่อร่อย
ใช่
นะฮะแล้วนี่คือเราทานเถิดนี่เราเติมมันได้อยู่ตลอดไหมครับ
เอ่อถ่านส่วนใหญ่จะไม่เติมค่ะ
ครับ
จะเอ่อถ่านจะอยู่ได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงคือจนทานเสร็จ
อย่างนี้คืออยู่ได้ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ประมาณค่ะ
อื
ใช่เพราะว่าถ่านตัวนี้จะเป็นถ่านเอ่อธรรมชาติค่ะจะติดเร็วและมอดเร็วอันนี้เป็นปลาเก๋า
ม นี่ โอ้นี่ อันนี้ปลาเก๋านะครับ
ใช่ค่ะจะปลาเก๋าจะเป็นปลาทะเลจะไม่เหมือนปลาจีนค่ะ
นี่นะฮะ ทำไมครับที่ไม่เหมือนปลาจีนเพราะ
ปลาที่ร้านจะมีให้เลือกสองแบบก็คือปลาปลาปลาจีนจะเป็นปลาน้ำจืด
ครับ อ๋ออันนี้คือปลาจีนที่เราเห็น
ใช่ค่ะที่ที่เราทำกันเมื่อกี้ใช่ค่ะส่วนนี้จะเป็นปลาเก๋าจะเป็นปลาทะเลจะเป็นปลาตัวใหญ่
น้องเขาแขวนอยู่นั่นนะฮะ อืม ซึ่งถ้าเป็นต้มยำนี่จะต้องเป็นปลาปลาเก๋า
ปลาเก๋า ส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานปลาเก๋ากับต้มยำ
อ๋อเพราะว่าถูกปากกัน
ด้วยความที่ว่ามันเป็นใช่คือคือปลาเก๋าเนี่ยเป็นปลาทะเล
ครับ
ซึ่งมันจะมีน้ำทะเลมันจะยังไงมันจะต้องติดคาวอยู่นิดนึง
อ๋ออ๋ออันนี้แหละอันนี้แหละ
ของตัวปลาเก๋าซึ่งมันจะเข้ารสกับต้มยำเนื้อมันจะกระด้างกว่านิดนึงแต่มันจะไม่ค่อยมีก้าง
เข้าใจแล้ว ครับ
ลูกค้าจะสั่งปลาเก๋าเยอะเพราะว่ามันไม่มีก้างใช่น้อยปลาจีนก้างจะเยอะเนื้อจะนุ่มหวาน
อ๋อปลาเก๋านี่ไม่มีก้าง แล้วปลาจีนล่ะครับ ก้างเยอะกว่าแต่เนื้อหวานและนุ่มกว่าแล้วเรามีปลาอย่างอื่นอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีปลากระพง
อ่าปลากระพง
แต่กระพงเราเราขายทั้งตัว
อ๋อปลากระพงนี่ชั่งเป็นทั้งตัวเลย
อ่าขายทั้งตัวใช่ค่ะ
อ๋อก็ตั้งตามกิโลไป
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแต่เป็นปลาสดตลอด
ถูกกว่า ใช่ค่ะจะรับมาตอนเช้า
เข้าทุกวันไหมครับ เข้ามาทุกวันไหม
ของใช่ค่ะของจะเข้าที่นี่ประมาณสักสิบเอ็ดโมง
เฉลี่ยวันหนึ่งต้องถามเป็นตัวไหม
เออ
เราขายได้กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารวมโดยเฉลี่ยใช่ไหมคะรวมทุกสาขานะคะที่คลังจัดส่งมาอยู่เนี่ยวันหนึ่งประมาณห้าร้อยโล
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้องมีปลาเข้ามาอ่า
เฉพาะปลาเก๋า
เฉพาะปลาเก๋าต้องมีห้าร้อยโล
ห้าร้อยปลาจีนประมาณสองร้อยค่ะ
อืมฮึ นี่
ใช่
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นน่าจะไปเลี้ยงปลาจีนนะแล้วมาส่งที่นี่นะครับ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยสาธยายมาเยอะและวันนี้มาบุกครัวนะครับครัวของหัวปลาช่องนนทรีแล้วนะครับมาวันนี้เยี่ยมชมสาขาที่ถือว่าเป็นที่แรกเลย
ต้นตำรับ
เขาเรียกอะไรนะสำนักงานใหญ่ <laughs> ของหัวปลาช่องนนทรีนะครับบนถนนพระรามสามอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับก็แวะมาเลยนะครับวันนี้ที่จอดรถสบายมากนะครับแล้วก็การเดินทางสะดวกมากนี่เริ่มเย็นและอากาศเริ่มดีแล้วเดี๋ยวผมกับคุณปลาขออนุญาตชิมกันก่อนนะฮะแล้วก็ให้คุณสุภักดิ์น้ำลายเหนียวเล่นๆนะ <laughs> ในช่วงหน้าครับเดี๋ยวไปฟังคุณสุภักดิ์นะครับแล้วน้องปลานะครับก็จะแวะไปคุยกับคุณสุภักดิ์ต่อที่นู่นด้วย
ค่ะ ด้วยค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วพบกันในช่วงที่สามครับ ครับและท่านผู้ชมครับวันนี้ในโอกาสที่แฟรนไชส์เรื่องง่ายแวะมาเยี่ยมหัวปลาช่องนนทรีนะครับคุณปลาก็มีโปรโมชั่นพิเศษเล็กๆให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้าใครมาแจ้งนะคะเวลามาทานที่ร้านแล้วมาแจ้งว่า
ครับ ชมรายการนี้
ชมรายการแฟรนไชส์อีซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ลด
แฟรนไชส์เรื่องง่ายอ่าครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นั่นนั่นเลยสำหรับ
ทุกสาขาค่ะ
ทุกสาขาเลยนะครับ
บนห้างด้วยค่ะ
นะฮะอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับบอกว่าชมรายการแฟรนไชส์เรื่องง่ายนะครับแล้วรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากหัวปลาช่องนนทรีนะครับ
Stop until you drop. Sometimes you feel you're losing your mind. When you feel the world is down on you, there's only one thing that you really should remember to do. Keep holding on.